อ่ะแล้วสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ในวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Dragon Nest Rebirth of Legend นี่ครับอ่าเรากลับมากันอีกแล้วนะทุกคนใครหลาย ๆ คนก็ถามนะครับว่าไอ้ค่า FTG เนี่ยมันหาจากไหนทำยังไงให้ตัวละครเราเก่งขึ้น แล้วก็จะทำยังไงให้ประหยัด FTG ได้มากขึ้นนะครับทุกคนในวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำให้นะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยฝากเพื่อนๆเลื่อนลงไปกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะทุกคนแล้วก็ฝากร้านเติมเกมด้วยนะครับใครที่อยากจะเติมเกมเกมอะไรเนี่ยลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเขาได้เลยนะครับเนี่ยผมขอขึ้น spot ไว้ให้แล้วกันนะครับหลังจากที่ดู spot จบแล้วนะฮะทุกคนก็เข้ามารับชมกันได้เลยนะว่าเออเราจะทำยังไงให้ค่า FTG แล้วก็ตัวละครเรามันเก่งขึ้นนะครับทุกคนมา ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆนะครับต้องฟังทางนี้เลยนะครับร้านนี้เลย Pay to Win Top Up นะครับราคาถูกปลอดภัยและเติมง่ายมากๆเพียงแค่ใช้ ยู ไอ ดี ของเราเท่านั้นนะทางร้านเนี่ยก็มีเกมให้เราเลือกเติมมากมายเลยนะครับเล่นเกมอะไรอยู่เนี่ยก็ลองมาเลือกกันตรงนี้ได้เลยนะใครสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับแล้วก็เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องผมเนี่ยสามารถคลิกที่ลิงก์และก็กรอกโค้ด ONSZ ได้นะครับก็ใครที่กรอกให้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับทีนี้เรามาดูกันหน่อยนะครับว่าแพ็คเนี่ยมีอะไรให้เราเลือกเติมบ้างนี่เนี่ยครับแพ็คในเกมเนี่ยก็จะมีตามนี้เลยนะครับอย่างสมมติว่าผมจะเติม อาร์ เอ็ม Classic เนี่ยครับก็จะมีแพ็คให้เราเลือกสรรจุใจเลยนะอย่างสมมติว่าผมจะเติมสามล้านนะครับนี่ก็หนึ่งร้อยสี่สิบห้านะทุกคนนะครับเราก็สามารถกรอกโค้ดนี้ได้เลยนะครับ ONSZ นะครับอ่าก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนช่องผมไปในตัวเลยนะครับแล้วก็สามารถเติมได้เลยเพียงแค่ใช้ ยู ไอ ดี ของเราเท่านั้นครับแล้วก็กดซื้อทันทีนะครับทุกคนปุ๊บมันก็จะขึ้นยอดมาให้ครบแบบนี้เลยแล้วก็กดสั่งซื้อไปนะครับโอเคประมาณนี้นะครับใครที่อยากจะเติมเงินเนี่ยสามารถเติมได้เลยนะ โอเคทุกคนนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยหลายๆคนก็เข้าใจกันอยู่แล้วนะว่าระบบเกมของ Dragon Nest เนี่ยมันเป็นยังไงหรือว่าเกมอื่นๆเนี่ยมันยังไงก็คือการเติมเนี่ยเท่านั้นนะครับที่จะทำให้ตัวละครเรามันเก่งแบบก้าวกระโดดแต่ถ้าเราไม่เติมล่ะเราจะทำยังไงให้ตัวละครเราเก่งขึ้นได้นะครับด้วยระบบของเกมเขาเนี่ยออกแบบมาให้เรานะครับสามารถฟาร์มของได้หรือว่าซื้อของต่างๆแล้วก็ก็เอามาตีบวกต่างๆเนี่ยได้เหมือนกันทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องค่อยๆบิวตัวละครของเรานะครับไปอย่างช้าๆเมื่อเราไม่ได้เติมเยอะหรือว่าเติมแบบน้อยๆเลยนะอ่ะเรามารู้กันก่อนนะครับว่าอะไรทำให้เรานะครับสามารถเก่งขึ้นได้ไปที่ตัวละครนะครับตัวละครของทุกคนเนี่ยพอเข้ามาแล้วนะครับมันก็จะมีของต่างๆถูกไหมเราสามารถตีบวกได้ทุกคนครับเราสามารถอัปเกรดได้อย่างอันนี้เนี่ยเราสามารถอัปเกรดที่เป็นเลเวลห้านะครับได้เหมือนกันด้วยการตีบวกนั่นเองคือการเสริมพลังนะครับเราสามารถเสริมพลังอุปกรณ์ต่างๆที่เราใช้เนี่ยได้เช่นกันนะครับเราก็จะทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ต่อมา skill skill เนี่ยหลายๆคนก็อาจจะอัพแบบมั่วๆแบบผมในตอนแรกนะครับแต่ว่า หนึ่งเลยคือแต้ม skill มันยังไม่พอถ้าเราอัพมั่วนะครับอีกหนึ่งวิธีที่เราจะทำให้เราเนี่ยอัพ skill ได้แบบว่า ได้ใช้ประโยชน์แบบเต็มที่อะครับ ก็คือให้เรามาอ่านตรงนี้ก่อน แล้วก็มาดูนะครับว่าหน้าตาของสกิลมันคืออะไรมันเป็นยังไงนะครับอ่า อันนี้เนี่ยถ้าเราอัพไปนะครับ มันจะใช้พลังแห่งแสงเพื่อรักษาบาดแผลใน เอช พี ตรงนี้เนี่ยจะยังไม่ต้องอัพในช่วงแรกก็ได้เช่นกันนะครับ หรือจะอัพไปเลยก็ได้ แล้วก็สกิลที่เป็นสีเหลืองแบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นสกิลเชิง passive นั่นเองทุกคน คือเราสามารถกดใช้โดยที่เราไม่ต้องมากดแบบตรงเนี้ย คือแบบเรากดคีย์ลัดได้เลยอะ อย่างสมมุติว่าอ่ะ อันเนี้ยเนี่ย dash ตรงนี้นะเราสามารถกด shift dash ได้เลยนะครับ มันก็จะใช้สกิลนี้ให้ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นอันนี้ก็คลิกขวานะครับ มันก็จะเตะให้นะครับ หรือว่าจิ้มจิ้มนั่นแหละนะ ถ้าเกิดใครเล่นในโทรศัพท์ ผมไม่มั่นใจว่าจะต้องกดแบบไหนนะครับ แต่ว่าของผมเองเนี่ยก็คือคลิกขวาในเมาส์อะนะ คลิกขวาไปเลย มันก็จะเตะให้นะครับ เราไม่ต้องมาลากสกิลตรงนี้ไปอยู่ในสล็อตของช่องสกิลนั่นเอง แต่ว่าถ้าเป็นสกิลสีฟ้าเนี่ยนะครับทุกคน สกิลสีฟ้าเนี่ยมันจะต้องอยู่ในสล็อตถึงเราจะสามารถกดใช้ได้นั่นเอง จะไม่มีคีย์ลัดด้วยการกด shift กดคลิกขวาหรือว่าอะไรต่างๆนะครับ มันจะต้องเลือกอัพสกิลหน่อยนะทุกคนนะอ่าแล้วก็สกิลรักษาเนี่ยถ้าเราอัพเข้าไปเนี่ยนะครับ อย่างสมมุติว่าผมกดเรียนรู้ปุ๊บนี่ เราก็กดเพิ่มคะแนนไปเห็นไหมนี่เนี่ยมันจะไม่ได้ติดตั้งแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรานะครับก็จะต้องมาตั้งค่าสกิลแบบนี้เห็นไหมเราสามารถมาตั้งค่าสกิลได้ อย่างสมมติว่าผมอยากจะเอาสกิลนี้เข้านะครับ สกิลนี้เข้ามาแทนตรงนี้ อ่าเห็นไหมเราก็จิ้มปุ๊บไป แต่ว่ามันจะมีให้เลือกนะครับ มันเป็นสกิลโล่ป้องกันกับสกิลรักษา ก็คือต้องเลือกสายเอานะครับ ว่าจะเล่นสกิลที่จะเป็นรักษาหรือว่าจะเป็นป้องกันเพิ่มอันนี้นะครับ ก็ต้องเลือกเอา แต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยผมจะเลือกมาเป็นโล่ป้องกันก่อนนะครับในช่วงแรก เพราะว่าอันนี้ฮิวอ่ะเลือดเราอ่ะยังไม่ได้ลดเยอะอะไรขนาดนั้นนะเพราะว่าช่วงแรกๆอ่ะบอสมันง่ายบอลมันง่ายนะครับ เราก็จะเลือกแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวรอเลเวลต่อๆไปเนี่ยมันก็จะเปิดวงล้อสกิลต่างๆ เพิ่มขึ้นมาให้ด้วยนี่นะครับ ทุกคนลองดูกันได้ อย่างนี้เราก็จะมาใส่ตรงนี้ไม่ได้นะครับ มันจะเป็นสกิลที่สำหรับกด buff ให้ทีม มันจะอยู่ตรงนี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็รอเลเวลสิบห้าเพื่อปลดล็อก อ่ะโอเคทุกคนประมาณนี้นะครับสำหรับสกิล ที่ผมแนะนำอ่ะทีนี้นะครับก็จะรู้ไว้แล้วนะว่าตัวละครเราจะเก่งขึ้นได้ด้วยวิธีไหนบ้าง ต่อมานะทุกคนก็คือค่า FTG ของเรานั่นเอง หลายๆคนถามเข้ามากันนะครับว่าค่า FTG เนี่ยเราสามารถหาได้จากไหนบ้างนะครับในแต่ละวันเนี่ยก็คือมันจะรีทุกๆเที่ยงคืนนะครับเที่ยงคืนของทุกวันเนี่ยมันจะรีค่า FTG ความเหนื่อยล้าตรงนี้มาให้นะครับแล้วก็อ่ะเราสามารถฟื้นฟูด้วยการกดยานั่นเอง แต่ว่ายาตรงนี้มันยังไม่มีมานะครับของผมอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยสำหรับสายเติมเลยอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันจะเพิ่มสำหรับสายเติมผมขออนุญาตพูดเผื่อไปเลยนะครับ ก็คือเราเติม วี ไอ พี นั่นเอง วี ไอ พี เนี่ยมันจะได้สิทธิพิเศษตามนี้เลยครับเพิ่ม limit ชุบต่อวันนะครับเพิ่มขึ้นสองชิ้น แต่ว่าไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการนะครับนั่นก็คือตรงนี้ให้เราไปที่เลเวลสี่เลเวลสี่เนี่ยเราจะเริ่มได้รับนะครับในส่วนของ ค่า FTG เพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับห้าสิบแล้ว พอเลเวลต่อไปเนี่ยมันก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ ในตอนที่เป็นเลเวลหกนะครับ อ่ะ นี่ พอเป็นเลเวลหกปุ๊บ ใช่ไหม เราจะได้เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย อันนี้แหละจะเป็นอีกหนึ่งนะครับ สิ่งที่จะทำให้สายเติมเนี่ยไปได้ไกลกว่าสายฟรีอย่างเราๆนะครับ อย่างนี้พอเราเลเวลสูงๆเนี่ย อ่ะ ปุ๊บ มันจะบวกมาที่ค่าความเหนื่อยล้าเพิ่มขึ้นสูงสุดเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบ เลยนะครับ แล้วก็สามารถเรียนรู้ skill ที่สูงกว่าตัวเองได้ สี่ เลเวล อันนี้คือระดับ วี ไอ พี นะ ซึ่งผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะต่างชั้นกับสายฟรีแน่นอนครับ แต่ แต่จะบอกว่ามันก็ไม่เชิงว่าจะทำให้เก่งขึ้นขนาดนั้นน่ะสำหรับผมนะ ยังไงสุดท้ายแล้วมันก็ไปตันที่เดียวกันหมด อ่า ลองดูแล้วกันนะครับ ใครอยากจะเติมก็สามารถเติมได้เลยนะครับ ตรงนี้เติมเงิน หกสิบ สามารถอัปเกรดนะครับ วี ไอ พี Level หนึ่ง นะ เติมได้เลย เลือกเอาเลยนะครับ อยากจะเติมแพ็คไหน โอเค อันนี้ก็จะทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นได้เช่นกันนะ เก่งแบบเก่งกว่าคนที่เลเวลเท่ากันอะ <laughs> อ่ะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งสิ่งนะครับ ที่จะทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้น แล้วก็เป็นวิธีการเพิ่มค่า FTG นะทุกคน อ่ะ แล้วก็สำหรับใครที่สามารถหาในส่วนของแฟชั่นมาใส่ได้เนี่ย มันก็จะบวก อ่า ในส่วนของตรงนี้เช่นกันนะครับ ซึ่งเราสามารถหาแลกมาได้ด้วยการที่ไปที่ร้านค้านะทุกคน แล้วไปที่เหรียญตรงนี้เหรียญดราก้อนนะครับ เรามีอยู่แล้ว หกร้อยเจ็ดสิบ นะครับ เราสามารถมาลองส่องได้นะว่าเราอยากจะซื้ออะไร ตรงนี้เนี่ยมันได้จากการลงดันหรือว่าเคลียร์ quest รายวันอะไรพวกนี้เนี่ยมันจะได้รับตรงนี้มานะครับ ก็ลองมาแลกกันดูนะครับ ใครที่อยากจะขายของในร้านค้าเนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้ตราประทับตรงนี้ด้วยนะ อ่ะอย่าลืมนะครับ สามารถนำมาซื้อตรงนี้ได้ แล้วก็เอ่อในส่วนของยา ใครจะซื้อยาเนี่ยก็สามารถซื้อได้ แต่ว่าถ้าเกิดจะซื้อแบบพวกนี้เนี่ย มันจะต้องเป็นสิทธิ วี ไอ พี ก็คือต้องเติมก่อนนะนะ แต่ว่าถ้าเกิดไม่ได้แบบมีที่มันเขียนสิทธิตรงนี้เนี่ย เราสามารถซื้อได้เลย สินค้าแนะนำนี่ครับ ไข่มังกรเราสามารถซื้อได้อาทิตย์ละ สิบ ครั้ง อ่ะ เดี๋ยวผมจะกดซื้อให้ทุกคนได้ดูนะครับ สิบ ชิ้นปุ๊บ กดซื้อมา มับ อ่า สินค้าหมดแล้ว แล้วก็กรงเล็บนะครับ กรงเล็บ อ่ะ ได้ ห้า อัน กดเลย ปั๊บ เขาให้ นี่ เห็นไหม คนเติมมันมีโอกาสไปได้ไวกว่านะทุกคน อ่ะ โอเค เมื่อเราซื้อมาแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะเข้าไปอยู่ในกระเป๋าเราแบบนี้นะครับ นี่ อ่ะ แต่ว่าผมจะเปิดยังไง ก็ไปที่ตรงกิจกรรม แล้วก็ไปที่ค้นหาพาหนะ ไม่ใช่ แล้วก็ไปที่ไข่ดราก้อนนะครับ เราจะเปิดทั้งหมด สิบ ครั้งนะครับทุกคน อ่า ไม่ได้ฮะ อ่ะ เปิดทีละครั้งแล้วกัน ตึบ หืม เพราะกรงเล็บผมมีอยู่ นี่ อ่า ได้สร้อยมา สวย โอ้โห ได้อันนี้มาครับ ครับ อื้อหือ มีการันตีด้วยนะ เปิดครบ สองร้อย ครั้งได้ปีกขาว <laughs> คูปองไม่เพียงพอประมาณนี้นะครับ เราก็จะได้ของต่างๆนานามา ทีนี้มันน่าจะไปอยู่ในเสื้อผ้าและไอ้ของประดับสร้อยนี่เห็นไหมพลังบวกสิบความว่องไวสิบปัญญาสิบพลังสิบแล้วก็ เอช พี สิบเนี่ยเห็นไหมคนเติมยังไงก็ไปได้ไวกว่าอยู่แล้วทุกคน <laughs> ไม่ต้องน้อยอกน้อยใจนะครับ ก็ค่อยๆฟาร์มไปแล้วกันนะ สำหรับคนที่ไม่ได้เติมอย่างเราเรานี่กดรับให้หมดอะไรรับได้รับให้หมดของฟงของฟรีเนี่ยครับ รับให้เกลี้ยงเลย ป้ายศึก อืม นี่อ้าวแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคนใครที่แบบว่ามีฉายามาใหม่เนี่ย ตรงนี้เนี่ยอย่าลืมเข้ามาดูนะครับ เวลาเราทำโครงทำ quest หรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันได้ฉายาเนี่ย อย่าลืมมาใส่ด้วยนะครับ กดใช้รูปลักษณ์เนี่ยมันก็คือการใช้แบบนี้นะ เวลาเราใช้เนี่ยมันก็จะไปขึ้นเขียวๆแบบนี้เลย ซึ่งมันดูแบบเลอะเทอะเกินไปนะครับ เราสามารถกดแบบนี้ได้ทุกคน เราถอดถอดถอด แล้วเราใช้เพียงแค่ status ก็ได้ นี่ครับ เราก็จะสามารถใช้ในส่วนของตรงนี้ แต่ว่ามันจะไม่ได้โชว์นะครับว่าเราใช้ฉายานี้อยู่ อ่า นี่ แล้วก็ใครอยากจะทำ คอลเลกชันอะไรพวกนี้เนี่ย คอลเลกชันที่เป็นพวก อ่า เขาเรียกว่าอะไร อ่า ในส่วนของฉายาก็มาดูจากตรงนี้ได้นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งสิ่งนะครับ ที่จะทำให้เราเก่งขึ้นได้นะทุกคนครับ โอเคครับทุกคนในคลิปนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะเล่นยังไงให้ตัวละครเรามันเก่งขึ้นได้นะครับ ก็ลองเอาวิธีพวกนี้เนี่ยลองไปสำรวจตัวละครของตัวเองดูนะครับว่าเออเราทำแบบนี้ไปหรือยังหรือว่าสกิลสกิลอะไรอย่างเงี้ยเราจัดดีหรือยังนะครับเพราะว่า skill แต่ละ skill เนี่ยมันมีความสำคัญมากๆนะทุกคนแล้วยิ่งช่องมันมีเพียงเท่านี้เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องเลือก skill นะครับที่มันค่อนข้างที่จะ อ่าใช้แล้วเกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับทุกคนอ่าแต่ว่าตอนนี้ skill ผมยังน้อยต้องรอเปลี่ยนคลาสเปลี่ยนอะไรอัพเลเวลมากกว่านี้ก่อนมันก็จะเก่งขึ้นได้เรื่อยๆนะครับทุกคนผมคิดว่าทุกคนน่าจะเก่งขึ้นได้แน่นอนยังไงลองไปทำกันดูนะครับใครที่อ่าไม่รู้อะไรเลยแล้วก็แบบเข้ามาลองเล่นอย่างเงี้ยแล้วก็ยังงงอยู่นะครับว่าจะต้องทำอะไรก่อนหลังนะครับอ่ะโอเคคลิปนี้เนี่ยผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะยังไงก่อนจากกันในคลิปนี้เนี่ยฝากเพื่อนๆเลื่อนลงไปกดไลค์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ใน part หน้านะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับทุกคน ขออนุญาตไปเวลก่อนนะ